เป็นหยังผู้น้อยเฮ็ดงานอยู่ไต้หวัน กลับมาบ้าน จั่งหอบเครื่องของอิหยังต่างๆ ชวนอาจารย์ธรรมะมาบ้าน คือความล้ำค่า ถ้าแม่นเอายกตัวอย่างเนาะ
เดี๋ยวอันผู้น้อยขออนุญาตอันต่ออาจารย์น้อยหนึ่งเนาะค่ะ ก็คืออาจารย์หอบธรรมะมา ผู้น้อยก็เว้าคืออันคุณหน้านี่นะ ก็ว่าเพิ่นไปไต้หวันเนาะ เพิ่นคือหอบเงินหอบทองมา เอาแล้วอาจารย์เป็นคือหอบธรรมะมา ซึ่งสิ่งที่อาจารย์เอามานั่นมันอย่างตะเกียง ตะเกียงสถานธรรมเนาะ องค์พุทธะ แล้วก็ผ้าเตียงสำหรับเฮ็ดโต๊ะพระ ของใช้ทุกอย่างในสถานธรรม เอาอีหยังมาจังซี้นะ ผู้น้อยไปไต้หวันจั่งใด๋คืองง และอีกอย่างหนึ่ง พอมาฮอดบ้านจังซี้นะ คือปกติกะ อันคนเฮาพอมาฮอดบ้านลงสนามบินก็ต้องรีบมาบ้านเนาะ แต่อาจารย์เพิ่นบ่กลับมาบ้าน เพิ่นไปศึกษาธรรมะอยู่ศรีราชาเนาะ บ่อนที่อาวุโสไปอีกเป็นอาทิตย์ ไปเพื่อฮู้ว่าเมืองไทยเพิ่นตั้งสถานธรรมแบบใด มีโต๊ะพระแบบใด